เป็นรูเข้าไปเลยเนาะ มันเหมือนจะมีงูอยู่ข้างในเลยนะครับ โอ้ มุดเข้าไปดูก่อนครับ โอ้ นี่ โอ้ นะครับ ตรงนี้สามารถเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้มันมีดินนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นปลาร้านะครับผม แล้วก็จะมีพวกเครื่องปรุงด้านในเนาะ ปากทางเข้าถ้ำที่ผมเดินเข้ามาเห็นไหมครับ จะเป็นโค้งๆเนาะ นี่เป็นรูอย่างนี้เลยนะ โอ้ สวัสดีครับ ผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ผมไปตามหาถ้ำโบราณถ้ำหนึ่งนะครับผม ซึ่งถ้ำนี้นะครับ จากคำบอกเล่าเนาะนะครับ ผมจะเคยมีนะครับ คนมาอาศัยอยู่ในถ้ำนี้นานมากแล้วนะครับผม คือมาอยู่ก่อนยุคสหายอีกนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผม ก็จุดที่ผมมาค้นหานะครับ จุดนี้นะครับจะเป็น น่าจะเป็นน้ำตกเก่านะครับผม แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำนะครับผมเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ แต่ที่เห็นหินเปียกๆ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนเพิ่งตกนะครับผม จุดนี้นะครับจะมีต้นไทรนะครับผม ต้นหนึ่งนะขึ้นในก้อนหินนะครับ เห็นไหม และตรงนี้นะครับจะเหมือนมีเป็นรูเนาะ เป็นหลุมนะครับผม หลุมกุมภลักษณ์เนาะนะครับ ซึ่งเกิดจากนะครับน้ำเนาะวนกัดเซาะกันน่าจะหลายล้านปีนะครับผม ตอนนี้ก็มีน้ำอยู่นะ แต่นะครับใบไม้มันลงไปเน่าเนาะนะครับ จะมีไข่เนาะ น่าจะเป็นไข่เขียดนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ น่าจะผ่านมาหลายล้านปีเนาะ ถึงจะได้ขนาดนี้นะครับ เห็นไหม เป็นหลุมลึกลงไปเลยนะ โอ้โห นี่ครับ นี่นะครับผม ก็จากคำบอกเล่ามานะครับ เขาให้มาเดินตามหานะครับ ภูเขาลูกนี้แหละนะครับ ให้เดินตามนะครับ ลำน้ำนี้ขึ้นไปเนาะนะครับผม ภูเขาลูกนี้ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงไฟป่าไหม้นะครับ จะเห็นว่ามันจะไม่รกเนาะ ถ้ามาในช่วงฤดูฝนนะครับ ผมว่าน่าจะรก รกมากกว่านี้แน่นอนนะครับผม นี่ครับ ลองดูนะครับผม ความเก่าแก่นะ ความเก่าแก่ของที่นี่นะครับผม ดูครับ โอ้โห น้ำวนกัดเซาะเนาะ เผื่อจะได้ขนาดนี้เนี่ยคือน่าจะนานมากเลยเนาะ นี่นะครับ เป็นหลุมลงไปเลยเนาะ โอ้ อันนี้เหมือนเป็นเตาเก่าเลยนะครับผม เนาะ คล้ายๆเอาฟืนนะครับ เข้าไปจุดไฟแล้วก็เอาหม้อเอากระทะใหญ่ๆเนาะมาตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้นะ นี่ครับผม ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ไม่รู้ว่าป่าโซนนี้นะครับ ดอกกระเจียวหรือผักหวานจะมีไหมเนาะ เดี๋ยวเราลองมาดูไปด้วยกัน เดี๋ยวเราลองมาหาดูด้วยนะครับผม โอ้ หินก็ลื่นนะครับผม ตรงจุดนี้ในช่วงฤดูฝนเนาะ น่าจะเป็นน้ำตกที่สวยนะ นี่ครับ โอ้โห ไปนะครับ เดินเข้ามาในจุดนี้นะครับ โอ้โห เหมือน <laughs> จะลึกลับซับซ้อนยังไงไม่รู้เนาะ ตอนนี้นะครับผมเดินขึ้นมาด้านบนเขาลูกนี้นะครับ คือด้านบนเขาเนาะ เป็นพื้นที่เรียบนะครับผม แล้วก็มีใบไม้เต็มไปหมดเลยเนาะ ผมคิดว่าน่าจะมา <laughs> เขาผิดลูกนะครับ ลูกนี้ไม่มีอะไรเลยด้านบนเนาะ <laughs> ไป เดี๋ยวเปลี่ยนลูกกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ดีที่เขานะครับ โซนนี้มันไม่ค่อยสูงชันเท่าไหร่นะครับผม โซนนี้ไม่โดนไฟไหม้เนาะนะครับ จะเห็นได้ว่ารกมากนะครับ เฮ้ย ทุกคนครับ ตอนนี้ผมนะครับ เหมือนเดินมาเจอไม้แขวนเสื้อนะครับ ไม่รู้ใครนะครับ นำไม้แขวนเสื้อมาไว้ตรงจุดนี้นะครับ นี่ห้อยอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ โอ้ เฮ้ย นี่ครับ ใครจะถือไม้แขวนเสื้อขึ้นมาเนาะ ผมว่าน่าจะตั้งใจเอาขึ้นมาแขวนอะไรสักอย่างนะครับผม ไม่งั้นเขาน่าจะไม่นำขึ้นมา ไม่ถือขึ้นมาเนี่ยบนภูเขาเนาะนะครับ ใครรู้ว่าเขานำขึ้นมาไว้ทำไมนะครับ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ นะครับ เดินไปต่อนะครับ ฝั่งนู้นเหมือนเห็นเป็นเพิงหินขึ้นนะครับผม นี่ โอ้ ตอนนี้ยิ่งเดินสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ ตรงนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์นะครับผม เพราะว่าดูจากมอสที่ขึ้นต้นไม้คือยังเขียวอยู่เลยนะ เห็นไหมครับ ยังกะอยู่ในช่วงฤดูฝนเลยเนาะ โอ้โห นี่นะครับ น่าจะใกล้ถึงถ้ำแล้วหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าเห็นเป็นลานหินใหญ่แล้วนะ นี่ครับ หรือว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าเนาะ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยสูงนะครับ โอ้ คือในก้อนหินนะครับ เขาก็จะมีความชื้นอยู่เนาะ มอสก็คือไม่แห้งไม่อะไรเลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับผม เข้ามาแล้วสดชื่นมากๆนะครับ ลองดูต้นไม้ใบหญ้านะครับ แบบใบไม้กำลังเพิ่ง น่าจะเพิ่งออกใหม่เนาะ เพิ่งผลัดเปลี่ยนนะครับผม สีจะเขียวอ่อนๆนะครับ เต็มไปหมดเลยเนาะ โอ้ เห็นแล้วสบายตานะครับ โอ้ นี่ด้านหน้าผมน่าจะเป็น คือเขาโซนนี้ไม่มีก้อนหินใหญ่ๆ แบบตั้งไว้อยู่เลยเนาะ จะมีแต่เป็นลานหินเฉยๆ นะครับ เหมือนจะไม่น่ามีถ้ำเลยนะ อันนี้คือเป็นพวงแบบใหญ่มากนะครับผมเนาะ อันนี้คือพร้อมที่จะหล่นเลยนะครับ ถ้ามีลมพัดลงมานี่ก็คือนะครับ ก็จะหล่นลงนะครับผม นี่ โอ้โห แล้วก็จะหมุนลงนะครับ นี่ เป็นพวงใหญ่มากนะครับผม ปึ๊บ โอ้ย ตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมเดินมาถูกเขาไหมนะครับผม เหมือนจะไม่มีถ้ำไม่มีอะไรเลยนะครับ เพิงหินเล็กๆ ใหญ่ๆ ก็คือไม่มีเลย โอ้ น่าจะผิดลูกอีกนะครับผม แต่เขาลูกนี้นะครับ ด้านบนคือกว้างมากนะ ฝั่งด้านนี้นะครับ โอ้ ไฟไหม้นะ โดนไฟไหม้ไปนะครับผม เฮ้ย จุดนี้นะครับ ผมเดินมาเจอเหมือนเป็นเสื้อนะครับผม เอ้า ตรงจุดก่อนหน้านี้เนาะ เห็นเป็นไม้แขวนเสื้อนะครับ แต่จุดนี้เป็นเสื้อครับ เป็นเสื้อกีฬานะครับผม ที่มัดไว้นะครับ ใช้เชือกนะมัด ไม่ได้ใช้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับ เห็นไหม ไม่รู้ว่าเขาห้อยมัดไว้ทำไมนี่ นี่ครับ เป็นเสื้อกีฬานะครับผม เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์ 10 นะครับ โอ้ เอ้า ตอนนี้นะครับผมเดินไปเดินมานะครับ จนแดดออกแล้วเนาะนะครับผม โอ้โห ตอนนี้บรรยากาศนะครับ เริ่มร้อนๆ ขึ้นแล้ว ตรงนู้นนะครับ เหมือนเป็นหน้าผาหินเนาะนะครับ หรืออาจจะมีถ้ำซ่อนอยู่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ นะครับ โอ้ เดินมาตั้งไกลนะผมเพิ่งเห็น <laughs> ก้อนหินใหญ่เนาะ โซนนี้ก้อนหินใหญ่หายากมากๆ นะครับผม โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้เหมือนเป็นถ้ำนะครับ แต่ทำไมมีรูเยอะมากนะครับ อุ้ย โอ้ นี่ครับ เห็นไหม ตรงนี้มันเป็นเพิงหินนะครับ ก็ถือว่าไม่เล็กนะครับผม นี่มันมีร่องรอยนะครับ การอยู่อาศัยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น อ๋อ รอยก่อกองไฟเนาะ นี่ครับ เป็นรอยก่อกองไฟนะครับผม แล้วก็มีพวกขวดน้ำด้วยนะ อันนี้เหมือนเป็นฟืนนะครับผมที่เขาหามาเก็บไว้นะครับ ใต้เพิงหินเนี่ยมันจะเป็นรูเป็นรูเข้าไปนะครับ โอ้ เห็นนะ อันนี้มีถ้วยนะครับผม นี่ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นพวกเครื่องปรุงเนาะนะครับ แต่น่าจะโดนมดกินเนาะนะครับผม เหลือแต่ช้อนกับถุงนะครับผม นี่เป็นกระป๋องกาแฟนะครับ โอ้ เป็นรูเป็นโพรงเข้าไปเนาะ เหมือนมีการมาขุดหาอะไรสักอย่างเนาะ โอ้ หินคือมันเป็นรูเข้าไปนะครับผม ตรงนี้มีดินกั้นไว้เฉยๆเนาะ แต่หินอะรูนะครับ น่าจะเป็นรูลึกเลยนะครับ ก็จะเป็นร่องรอยของคนที่มาอยู่อาศัยเนาะ อันนี้เป็นกระป๋องกะปินะครับ น่าจะนานมากเลยเนาะ หินมันเป็นรูเข้าไปเลยนะครับผม เหมือนโดนน้ำกัดเซาะมาหลายล้านปีเนาะนะครับ เห็นไหม เป็นรูเป็นรูเข้าไปเลยเนาะ โอ้ รูปนั้นรูปทรงก็จะแปลกๆนะครับผม นี่ อันนี้คือหินนะ ไม่ใช่ดินนะครับ นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับผมเนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาหลบแดดหลบฝนได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหม จะมีไม้เสียบเข้าไป น่าจะเอาไว้ห้อยเนาะ ห้อยเสื้อผ้าหรือไม่ก็พวกของกินนะครับผม โอ้ เป็นรูเข้าไปเลยครับ อันนี้นะครับน่าจะมาเอาพวกสัตว์ป่าเนาะ เห็นไหมครับ โอ้ นะครับ เป็นรูเข้าไปเลยเนาะ มันเหมือนจะมีงูอยู่ข้างในเลยนะครับ โอ้ ก็ดูจากทางที่ผมเดินมานะครับผม ไม่คิดว่าจะมีเป็นหินแบบนี้เนาะ นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางชันลงไปด้านล่างนะครับ เห็นไหม จะเป็นทางลงเขาไปแล้วนะ โอ้ ถือว่าแปลกอยู่นะ หินก็จะเป็นสองสีนะครับ อันนี้ออกสีเทาๆนะครับผม แล้วก็ด้านบนจะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ ตรงนี้จะมีสีส้มแซมๆด้วยเนาะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ โอ้ ตรงนี้นะครับ เป็นรูเป็นหลุมเนาะนะครับผม น่าจะเกิดจากน้ำนะครับกัดเซาะเนาะ เมื่อก่อนน้ำอาจจะเคยท่วมจุดนี้เนาะนะครับ แล้วโดนน้ำกัดเซาะเนี่ยครับ เป็นรูเข้าไปนะ โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้เหมือนหัวกะโหลกเลยนะครับ ตรงนี้เป็นตา เป็นตาอย่างเงี้ย นี่เป็นจมูกเนาะ โอ้ย นี่ ตรงนี้มีชันโรงป่านะครับผม ทำรังอยู่ด้านในเนาะ ว้า รังบักใหญ่นะครับผม น้ำหวานเขาขายแพงมากๆนะครับ จุดนี้น่าจะเอาไม่ได้นะครับ เพราะว่าทำรังในหินเลย ถ้าจะขุดก็น่าจะขุดไม่ได้ โอ้ เป็นหลุมใหญ่เลยนะครับ แต่แปลกนะ มีแค่ตรงจุดนี้นะครับผม นะ ที่ผมเดินอ้อมมาฝั่งนู้นคือไม่มีเลยนะครับ โอ้ ตรงนี้ผมเห็นเหมือนเป็นหม้อด้วยครับ เหมือนเป็นหม้อสนามนะครับผม นี่ น่าจะนานมาแล้วเนาะนะครับผม ไม่รู้ของใครนะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้ น่าจะถึงแล้วครับผม เพิงพักเนาะ หรือชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าถ้ำนะครับ ก็จุดนี้ใช้พักแรมเนาะ น่าจะมาพักอาศัยในช่วงฤดูฝนนะ เพราะว่าผมเดินดูรอบๆแล้วนะครับ จุดนี้ไม่มีตาน้ำนะครับผม นะ น่าจะใช้ได้แค่ฤดูฝนเนาะ ฤดูแล้ง ฤดูร้อนก็คือ น่าจะไม่มีน้ำใช้นะครับ ชาวบ้านก็น่าจะลงไปด้านล่างเนาะนะครับ จากที่ผมสังเกตดูนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะมีแบบที่เขาเลี้ยงวัวตรงจุดนี้ อันนี้ไม่มีนะครับ เดินดูรอบๆแล้วไม่มีคอกวัวเลย ถ้าเกิดตรงนี้เป็นที่ที่ชาวบ้านเลี้ยงวัวต้องมีคอกวัวแถวนี้นะครับ อันนี้ไม่มีเลยเนาะ น่าจะใช้นะครับ มาพักอาศัยนานเลยแหละนะครับ จะเป็นห้อง เป็นห้อง เป็นห้องอย่างนี้เลยเนาะ นะครับ แล้วลองดูหินนะครับผม หินมันเป็นรูเป็นรูเข้าไปเลยเนาะ เหมือนปลวกกินหินยังไงไม่รู้นะครับ โอ้โห รูนี้ก็รูใหญ่นะครับผม นี่ครับ ถ้าเราขุดดินด้านล่างออก ผมว่าน่าจะมีรูลึกกว่านี้เยอะอยู่นะ โอ้โห ยังไม่หมดนะผม ยังมีฝั่งนี้อีกนะ โอ้โห ดูแล้วเหมือนแบบน่าจะผ่านมานานหลายปีมากๆเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นกำแพงหินนะครับผม โอ้โห ดูรูนะครับผม เต็มไปหมดเลยเนาะ โอ้ ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาหลบฝนหลบแดดได้นะครับ ผมว่าเข้ามาพักอาศัยยังได้เลยนะจุดนี้นะครับ เราจะเห็นผนังถ้ำด้านบนเนาะ มันจะมีขี้ดำๆนะครับ ตรงนี้ชาวบ้านน่าจะก่อไฟเนาะ หรือไม่น่าจะมาเอาสัตว์ป่าด้านในนะครับผม โอ้ ถือว่าใหญ่อยู่นะ เข้ามานะครับ ตรงนี้มันเป็นดินนะ ถ้าเราขุดดินดีๆเนี่ยคือสามารถเข้ามาพักอาศัยได้เลยนะ ดูครับ ตรงนี้มันเป็นรูเข้าไปใหญ่มากนะครับผม แล้วมันมีรูเล็กๆนะครับ เต็มไปหมดเนาะ น่ากลัวอยู่นะครับผม กลัวงูโผล่ออกมานะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นของหนูของกระรอกเนาะนะครับ ที่เก็บมาแล้วก็เจาะกินนะครับผม นี่เจาะกินอย่างนี้นะครับ จุดนี้ผมสามารถนั่งนะครับ พักนั่งอะไรได้เลยนะ หลบฝนหลบแดดได้เลยนะครับผม ก็คือเคลียร์ตรงนี้นิดนึงเนาะ แล้วก็ปูเสื่อ แล้วก็สามารถนอนได้เลยนะครับ โอ้ ถือว่าเหมาะนะ ถือว่าเป็นถ้ำที่หลบภัย หลบฝน หลบแดด หลบอะไรได้ดีเลยนะครับ จุดนี้ กลัวอย่างเดียวครับ กลัวแต่งูนะครับผม อันนี้ไม่นะครับ ชาวบ้านอาจจะเผาถ้ำก่อนนะครับผม ก่อนที่จะอยู่อาศัยเนาะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีการจุดไฟก่อไฟเนาะ พวกสัตว์มีพิษ สัตว์ป่าสัตว์อะไร มันจะออกไปนะครับผม และเราสามารถมาอยู่มาอาศัยได้นะครับ คือตรงด้านบนนะครับผม น่าจะเป็นลานหินนะครับ เห็นไหม ตรงนี้จะมีเหมือนเป็นรูถ้ำเข้าไปเล็กๆเนาะ แล้วก็นี่ครับ เดินไปฝั่งนู้นก็จะมีเป็นถ้ำเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ แปลกนะครับที่จุดนี้เนาะไม่มีแบบข้าวของของพระท่านนะครับ หรือว่าอาจจะไม่มีพระท่านมาปฏิบัติธรรมเนาะ น่าจะเป็นที่อยู่ของชาวบ้านนะครับผม เมื่อก่อนผมคิดว่าน่าจะเป็นที่หลบภัยของสหายด้วยนะครับ เพราะว่าจุดนี้ถือว่าลึกลับซับซ้อนมากนะ คือผมต้องเดินนะครับ รอบภูเขาเลยนะ จุดนี้นะครับผม ถ้าเกิดเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะรกมากๆนะครับ เมื่อก่อนน่าจะเป็นที่หลบภัยของสหายด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงฤดูฝนเนาะ ก็จะสามารถมาอยู่อาศัยได้นะครับ เพราะว่ามีน้ำใช้เนาะ แล้วก็ป่าก็จะรกทึบนะครับผม เป็นที่หลบซ่อนตัวได้ดีเลยเนาะ นี่ครับ เครือไม้ก็แบบเต็มไปหมดเลยนะครับผม เป็นเครือใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้มันมีรูซ่อนอยู่นะครับผม ผมปีนมาค่อนข้างที่จะสูงนะ นั่นคือพื้นด้านล่างนะครับผม ปีนเลาะมาตรงนี้นะครับ แล้วผมมาเจอนะครับ นี่เป็นเหมือนหลุมขนาดใหญ่นะครับผม น่าจะเกิดจากน้ำท่วมเมื่อหลายล้านปีที่แล้วนะครับผม เพราะว่าจุดนี้เนาะ เขาเรียกว่าแอ่งสกลนะครับ เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำเนาะ นี่ครับ โอ้ เป็นเหมือนเป็นหลุมกลมๆเลยนะครับผม แล้วก็จะมีดินด้านในนะครับ ถ้าเกิดขุดดินมาผมว่าหลุมน่าจะลึกมากนะครับ ถึงว่านะครับผมทำไมนะครับถึงมีร่องรอยการอยู่อาศัยในจุดนี้เนาะ ในช่วงฤดูฝนนะ น้ำน่าจะไหลออกมาตรงรูตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเห็นมันเป็นรอยน้ำไหลออกมาเนาะ แล้วน้ำนะน่าจะเต็มในจุดนี้เลยนะครับผม โอ้ เดี๋ยวช่วงฤดูฝนเนาะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ โอ้ นี่ โอ้ นะครับ ตรงนี้สามารถเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้มันมีดินนะครับผม คือผมคิดว่านะครับ สาเหตุที่ตรงพื้นเนี่ยมันมีดินนะ น้ำนะครับน่าจะไหลมาจากตรงนี้ รูนี้น่าจะทะลุด้านบนเนาะ แล้วน้ำจะพัดพานะครับเศษดินเศษหินลงมาด้านล่างนะครับ ทับถมกันเนาะ เลยทำให้มีนะครับ ดินเยอะเลยเนาะนะครับ ถ้าขุดดินออกผมว่าหลุมนี่น่าจะลึกมากๆนะครับ จุดนี้เนาะ สมัยก่อนผมคิดว่าเขาน่าจะใช้จุดนี้นะครับ เป็นบ่อเก็บน้ำไว้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นหินนะ โอ้ ช่วงฤดูฝนต้องมาดูนะครับว่าน้ำมันจะขังไว้เยอะไหมเนาะ นี่ครับ เป็นรูเล็กๆเองนะ คือผมมาหลบซ่อนตัวก็ได้นะครับผม ไม่มีใครเห็นเลยนะ ผ่านมาด้านหน้านะครับ อาจจะคิดว่าตรงนี้ไม่มีรูไม่มีถ้ำเนาะ อาจจะเห็นแค่นิดๆนะครับผม อันนี้คือผมยืนนะครับผม มันลึกประมาณเท่าเอวผมนะครับ แล้วผมจะออกยังไงครับเนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมออกก่อนนะ อึ๊บ ผมได้กลิ่นเหมือนเป็นควันไฟ เหมือนมีคนจุดไฟนะครับ หรือว่ามีคนอาศัยอยู่แถวนี้ไหมเนาะ ออกยังไงครับเนี่ย จุดนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ตอนนี้ผมลงมายังหน้าถ้ำเห็นไหม เราจะเห็นเป็นช่องเล็กๆนะครับผม โอ้ ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ เห็นไหมครับ จากพื้นนะครับผม น่าจะประมาณ 3 ถึง 4 เมตรเนาะนะครับผม นี่ผมใช้วิธีไต่ริมหน้าผาไปนะครับ ถึงเห็นเนาะ คือมองผ่านๆก็อาจจะเห็นแค่เป็นช่องเข้าไปเล็กๆเนาะ แต่ที่จริงมันมีช่องกว้างมากนะครับ ทางฝั่งนู้นเนาะ โอ้ เฮ้ย ฝั่งด้านนี้นะครับ โอ้ ตรงนี้ก็มัน เฮ้ย โอ้ นึกว่ามีคนอยู่เป็นลายๆนะครับ น่าจะเป็นถุงอะไรสักอย่างเนาะ นะครับ ลองดูนะครับผม เหมือนแบบ อ๋อ เฮ้ย พูดแล้วขนลุกนะครับ คือมันลึกลับมากนะจุดนี้นะ นะครับ ตรงนี้มันเป็นที่อยู่อาศัยนะครับผม โอ้ มันมีแมงชันโรงป่าเนาะนะครับ บินวนอยู่ อันนี้มันไม่ทำร้ายคนนะครับผม เราสามารถมาใกล้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผึ้งเป็นต่อเป็นแตนนี่ก็คืออาจจะต่อยเราได้เนาะนะครับ นี่ โอ้ อันนี้เหมือนเป็นรั้วหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีรอยก่อกองไฟนะครับ โอ้ ดูจากกองไฟแล้วนะครับ เหมือนยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ แหม เหมือนเพิ่งก่อได้ไม่กี่วันเนาะนะครับผม แล้วตรงนี้เหมือนเป็นรั้วนะครับ โอ้ นี่น่าจะเป็นรั้วจริงๆเนาะ คล้ายๆรั้วกั้นนะครับ ไม่ให้ละเมอตกหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะครับผม เพราะตรงนี้มันเป็นทางลงไปด้านล่างนะ เห็นไหม ทางมันจะชันลงไปนะครับ นี่ โอ้โห ลองดูถ้ำจุดนี้นะครับผม ก็เป็นเพิงหินนะ ลักษณะถ้ำในจุดนี้นะครับผม นี่ เป็นเพิงหินขนาดใหญ่เนาะนะครับผม แล้วก็เหมือนเป็นช่องเป็นรูเข้าไปนะครับ โอ้ มีไฟแช็กด้วยนะครับ โอ้ แต่เสียแล้วเนาะ นี่ครับ ฟืนก็ยังใหม่ๆ อยู่เลยเนาะ โอ้ นี่ครับ ตรงนี้มันจะเป็นช่องเนาะ <laughs> เต็มไปหมดเลยนะครับ น่าจะเป็นที่วางของด้วยนะครับผม โอ้โห นี่ อันนี้เป็นหม้อนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ก่อนนะ อันนี้มีเคียงนะครับผม แล้วก็มีหม้อใบใหญ่เลยนะ จุดนี้น่าจะอยู่กันเยอะเนาะ ถึงใช้หม้อใบใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นเคียงเนาะ มีน้ำดื่มนะครับผม มีเป็นแก้วเนาะ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นผ้า ไอ้เสื้อกันฝนนะครับผม มีสบู่ด้วยนะ เห็นไหมครับ อันนี้คือสบู่เนาะ ผมคิดว่าจุดนี้น่าจะมีแหล่งน้ำที่ไหนสักแห่งนะ เพราะว่าตอนนี้ยุงเยอะมากนะครับ นี่ก็จะเป็นถุงที่ยากันยุงนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นปลาร้านะครับผม แล้วก็จะมีพวกเครื่องปรุงด้านในเนาะ โอ้ น่าจะมีคนมาอยู่นานเลยนะครับ จุดนี้นะ นี่ ถือว่าดูลึกลับนะครับผม จุดนี้นะครับผมจะเป็นปากทางเข้าถ้ำที่ผมเดินเข้ามาเห็นไหมครับ จะเป็นโค้งๆ เนาะ เป็นกลมๆ นะครับ นี่เหมือนมีการขุดเอาเลยนะครับผม แต่ที่จริงน่าจะเกิดจากน้ำเนาะ กัดเซาะนะครับผม ทำให้เกิดเป็นโพรงเข้ามานะครับ สามารถมาหลบแดดหลบฝนนะครับ มาพักอาศัยได้เลย มาหลบซ่อนตัวได้ดีเลยนะครับ จุดนี้ โอ้โห ป๊าด ครับ ได้ยินแต่เสียงแมลงร้องเนาะ นี่ครับ ลองดูกันครับผม นี่เป็นรูอย่างนี้เลยนะ โอ้ จุดหลบซ่อนตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะชวนทีมงานมานอนพักสักคืนเนาะ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ช่วงที่มีน้ำกินน้ำใช้เนาะ น่าจะโอเคเลยนะครับ จุดนี้นะ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นหน้าผาไปแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทางชันลงเลยเนาะ เดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนี้สักหน่อยนะครับ เผื่อมีถ้ำอีกนะ โอ้ โอ้ มันเป็นหน้าผานะครับผม ตรงนี้นะครับจะมีพวกเศษหินนะครับผมที่ตกลงมาจากด้านบนนะครับ โอ้ ก็อันตรายอยู่นะ ถ้ามาช่วงฤดูฝนก็คือกลัวมันกลิ้งลงมานะครับ นะครับ ตอนนี้เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ดูหินก้อนนี้มันจะไหลลงไปด้านล่างเลยเนาะนะครับผม ตอนนี้มีเครือไม้ใหญ่ๆ เต็มไปหมดเลยเนาะ โอ้ นะครับ ตัวนี้น่าจะสุดแล้วครับ น่าจะไปไม่ได้แล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทางชันลงไปเลยนะ พื้นดินที่เหยียบได้ก็คือสุดแค่ตรงนี้นะครับ โอ้ น่าจะมีถ้ำแค่นู้นเนาะ แต่ฝั่งนี้มันเป็นหน้าผานะครับ ตรงนี้เห็นเหมือนมีบันได เหมือนเป็นบันไดนะครับ เดินขึ้นไปด้านบนเลยนะ เห็นไหม เป็นช่องแคบๆ นะครับ ไปขึ้นด้านบนนะครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ ไปต่อไม่ได้นะครับผม โอ้ อันนี้เป็นต้นผักหวานป่าครับ ตัวนี้เหมือนไม่มีใครมาเด็ดเลยเนาะ ดูแก่หมดแล้วนะครับผม ป๊าด เดี๋ยวผมเด็ดให้มันงอกดีกว่าเนาะ อันนี้น่าจะเอาไปนึ่งได้นะครับ นึ่งกินมันจะหอมๆ มันๆ นะครับผม แม่ผมชอบมากๆ เลยนะ นี่ครับ คือต้นผักหวานถ้าเรายิ่งเด็ดนะครับ มันก็จะยิ่งแตกกิ่งเล็กๆ ออกเนาะ ถ้าเราไม่เด็ดจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือสุดแค่นี้นะครับผม โอ้ ตัวนี้น่าจะไม่มีใครรู้แน่นอนเลยเนาะ นะครับ ถึงยังไม่มีใครเด็ดเลยเนาะ น่าเสียดายนะครับผม ก็แก่มากอยู่นะ ไม่รู้จะกินได้ไหมนะ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ เด็ดไปก่อน เดี๋ยวส่องดูก่อนนะครับผม เผื่อมีต้นผักหวานอีกเนาะ โอ้ แปลกครับ มีแค่ต้นเดียวต้นนี้เหรอ ต้นอื่นไม่มีเลยนะครับ พื้นที่ฝั่งนี้น่าจะโดนแดดเนาะนะครับ มันไม่มีความชื้นเลยนะครับ ผมเดินมาฝั่งนู้นก็คือมันชื้นมากนะครับผม แต่ฝั่งนี้ไม่ชื้นเลยนะ ฝั่งนี้มันเป็นทิศตะวันตกนะครับ ไม่มีเลยครับ แปลกมาก มีต้นเดียวเนาะ ผักหวานนะครับ ก็นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะค่ำแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ แต่ไม่แดดจ้าเท่าไหร่นะครับผมเนาะ ได้ผักหวานไปนิดนึงครับ ก็พอดีเอาไปให้แม่นึ่งนะครับ โอ้โห แล้วมีต้นมันอยู่นะครับ ตรงนี้เดินมาเจออีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็แก่เหมือนกันนะครับผม แต่เหมือนมีคนรูดใบมันออกอยู่นะ หรือว่ามีอะไรมากินหรือเปล่าเนาะ แต่ไม่มีใครเด็ดยอดนะครับ โอ้ น่าจะเยอะอยู่นะ ผมว่าโซนนี้ แต่ตอนเดินมาก็คือไม่เห็นต้นผักหวานเลยครับ จะมีเฉพาะในโซนนี้เนาะ คลิปนี้นะครับ น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ